คิดว่ามันจะสวยไปได้จนจบเพลงจริงเหรอ สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะแหมวันนี้เปิดคลิปหรูนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้วิวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าด้วยเรื่องของ
ประวัติศาสตร์ดนตรีตะวันตกค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าสมมุติว่าจะเล่าเฉยๆเนี่ยมันก็อาจจะนึกภาพไม่ออกใช่ไหมมันจะต้องมีดนตรีประกอบด้วยว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยที่พูดถึงเนี่ยจริงๆแล้วเสียงมันเป็นยังไงนะคะ แต่ถ้าจะให้วิวเล่นเองแบบทั้งหมดเลย ทุกคนก็เห็นฝีมือวิวเมื่อกี้แล้วน่าจะไม่รอดนะ ดังนั้นค่ะวันนี้วิวก็เลยมาขอความร่วมมือนะคะ จากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาค่ะ ซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีอยู่แล้ว มีสอนแบบหลักสูตรโอ้โหทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ วิวก็เลยขอให้เขาอะช่วยมาเล่นดนตรีจริง ๆ ให้ฟังกันเลยค่ะว่าแต่ละยุคเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่นะคะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ สำหรับยุคแรกเริ่มของอารยธรรมมนุษย์เนี่ยนะคะ ดนตรีก็จะต้องเป็นอะไรที่ง่ายมากๆค่ะ นั่นก็คือเสียงร้องของมนุษย์นั่นเองนะคะ ที่เรามีติดตัวกันมาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าอยากจะได้เครื่องดนตรีขึ้นมา เขาก็จะหาจากอะไรที่ใกล้ๆตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การเอากระดูกสัตว์เนี่ยมาเคาะๆกันให้เป็นจังหวะค่ะ หลังจากนั้นค่อยมีการวิวัฒนาการนะคะ เกิดเครื่องดนตรีแบบง่ายๆขึ้น ซึ่งเครื่องดนตรีแบบที่ง่ายที่สุดซับซ้อนน้อยที่สุดเลยก็คือเอาสายอะไรสักอย่างมาขึงให้ตึงนะคะ หลังจากนั้นก็ดีดให้เป็นเสียงค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรายังไม่ได้รู้จักดนตรีในยุคสมัยนี้มากนัก เพราะว่ามันไม่มีการจดบันทึกนั่นเองค่ะ ดนตรีเริ่มมีการจดบันทึกนะคะในยุคกรีกค่ะ อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ใช่การจดบันทึกแบบที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้ว่าเป็นโน้ตบรรทัดห้าเส้นนะคะคำว่าโน้ตเนี่ยคือโน้ตจริงๆคือจดบันทึกเขาเนี่ยใช้เสียงร้องใช่ไหมเขาก็จะบันทึกว่าตรงนี้ต้องร้องแบบนั้นต้องร้องแบบนี้นะคะ แต่สิ่งที่มีมากกว่าการโน้ตว่าดนตรีเนี่ยจะต้องร้องยังไงก็คือการบันทึกถึงทัศนคติของคนกรีกต่อดนตรีนะคะเขาจะมองดนตรีค่อนข้างจะเป็นคณิตศาสตร์เลยทีเดียวค่ะ คือเขาจะมาดูว่าเสียงนี้นะถ้าอยู่กับเสียงนี้มันแปลว่าดูดีเสียงนี้กับเสียงนี้ไม่ควรอยู่ด้วยกันแบบนั้นมากกว่านะคะ เรียกได้ว่ามองดนตรีกันจริงจังมากเลยทีเดียวค่ะ ถอดกันเป็นสมการออกมาเลยนะคะ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ คนสมัยนั้นน่ะเขาไม่ได้มองดนตรีว่าก็เล่นไปอย่างนั้นอย่างนั้นนะคะ แต่เขามองว่าดนตรีเนี่ยคือสิ่งที่เอาไว้จัดระเบียบจิตใจ ยกระดับความคิดค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะเขาก็เลยมักจะไม่เล่นดนตรีเดี่ยวๆค่ะ แต่เขาเนี่ยจะเอาดนตรีไปประกอบกับกิจกรรมทางศาสนา พิธีกรรมทางศาสนา หรือกิจกรรมอะไรที่มีการยกระดับจิตใจประมาณนั้นค่ะ เพลงที่เล่นอยู่นี้ชื่อ Dies Irae นะคะ เป็นตัวแทนเพลงร้องจากยุคกลาง ชื่อเพลงแปลว่าวันแห่งพระพิโรธ เนื้อหาเกี่ยวข้องกับวันพิพากษาในศาสนาคริสต์ค่ะ ดนตรีเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นค่ะทุกคน มันก็ต้องมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้พัฒนามากๆในยุคสมัยนี้ สอง ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกก็คือ Gregorian Chant นะคะ เป็นการร้องเพลงเกี่ยวกับคริสตศาสนานะในสมัยนั้น ส่วนอีกข้อหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือการร้องเกี่ยวกับศาสนาเช่นเดียวกัน แต่เป็นการร้องประสานค่ะ แต่ก่อนเนี่ยเวลาที่ร้องเกี่ยวกับศาสนาแบบนี้มันก็เหมือนกับการอ่านแบบว่าเนื้อหาทางศาสนานะคะ ให้ฟังแต่ว่าอ่านเป็นทำนองออกมาค่ะ ทีนี้มันก็จะเป็นการด้นสดไปเรื่อยๆนะคะด้นไปด้นมาคนฟังเริ่มเบื่อค่ะ รู้สึกว่าอ้าวก็ก็ไอเดียมันตันแล้วไง พอตันมันก็ร้องซ้ำซ้ำซ้ำแบบนี้แล้วใครจะไปตั้งใจฟังถูกต้องไหมคะทำให้คนเนี่ยเริ่มไปหาไอเดียใหม่ๆค่ะว่าอุ๊ยฉันร้องด้นสดแบบนี้เพราะประมาณนี้เบื่อและซ้ำเยอะแล้วอุ๊ยโบสถ์นู้นน่ะเขาร้องไม่เหมือนเราเลยโบสถ์นู้นเขามีไอเดียแปลกใหม่ขึ้นมาเราควรจะไปทำแบบเขาบ้างแต่ทีเนี้ยถ้าไปจำออกมาเยอะๆๆมันก็จำไม่ได้ไงทุกคนมันก็เลยต้องมีการจดบันทึกเข้ามาช่วยนะคะเป็นการจดบันทึกไอเดียว่าอย่างนั้นเถอะค่ะนี่ก็คือสาเหตุที่เริ่มทำให้มีการจดบันทึกโน้ตค่ะโน้ตในยุคสมัยนั้นเนี่ยก็ยังไม่เหมือนยุคสมัยปัจจุบันเท่าไหร่หรอกมันต้องมีการพัฒนาอีกยาวไกลนะคะ
Flow, my tears, fall from your springs.
ตัวแทนเพลงยุคเรเนซองส์ที่เราเลือกขึ้นมาคือ Flow My Tears ใช้การร้องร่วมกับการบรรเลงลูตหรือว่ากีตาร์โบราณค่ะ ในยุคสมัยนี้เนี่ยนะคะมีอะไรที่เปลี่ยนไปก็คือตอนนี้มันเริ่มมีการวางแผนล่วงหน้าแล้วค่ะว่าเฮ้ยตรงนี้ฉันจะร้องแบบนี้จะประสานแบบนั้นแบบนี้นะคะออกแบบเอาไว้ก่อนหลังจากนั้นนะคะก็จะมีการเอาโน้ตเนี่ยไปร้องตามนั้นค่ะซึ่งก็เลยทำให้รูปแบบของดนตรีเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะนอกจากนี้นะคะอีกหนึ่งอิทธิพลที่สำคัญมากๆกับดนตรีที่เกิดขึ้นก็คือจากเดิมที่มีเอาไว้เพื่อเสิร์ฟศาสนาเนี่ยก็เริ่มหันไปรับใช้มนุษย์มากยิ่งขึ้นนะคะเท่านั้นยังไม่พอนะคะจากเดิมที่ดนตรีเนี่ยมีการร้องเป็นหลักในยุคสมัยนี้ก็เกิดเครื่องดนตรีขึ้นมากมายหลายแบบค่ะอย่างไรก็ตามการร้องก็ยังเป็นหลักอยู่ดีค่ะ เพลงนี้คุ้นเคยกันดีนะคะ Canon in D ที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยจากงานแต่งหรือว่าตามซีรีส์ต่างๆค่ะเพลงนี้เราเลือกขึ้นมาเป็นตัวแทนยุคบาโรกตัวเพลงเนี่ยจะมี pattern คล้ายๆเดิมวนต่อเนื่องไปตลอดเพลงค่ะ สำหรับยุคบาโรกเนี่ยนะคะจะเป็นยุคที่ยุโรปเนี่ยปกครองโดยกษัตริย์ค่ะจะมีกษัตริย์ดังๆมากมายนะคะเพราะว่ายุคนี้คือยุคที่กษัตริย์มีอำนาจมากๆค่ะยกตัวอย่างเช่นพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ของฝรั่งเศสนะคะที่เป็นคนสร้างพระราชวังแวร์ซายหรือว่าในอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งค่ะคนที่เป็นคนแรกเลยนะที่ปกครองทั้งอังกฤษแล้วก็สกอตแลนด์ค่ะทีนี้ดนตรีมันก็จะสะท้อนการเมืองไปนี่แหละเพราะว่าพออำนาจอยู่ในราชสำนักดนตรีก็ต้องมีเพื่อเสิร์ฟราชสำนักเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นในยุคสมัยนี้เนี่ยนะคะก็จะมีระบบการอุปถัมภ์นักดนตรีขึ้นค่ะกษัตริย์หรือว่าใครที่เป็นชนชั้นสูงเนี่ยก็จะมีการอุปถัมภ์นักดนตรีขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไว้เล่นเพื่อโชว์บารมีของตัวเองนะคะ ดังนั้นก็เลยจะเป็นดนตรีที่เต็มมากขึ้นค่ะ เนื่องจากมันเอาไว้เล่นเวลาที่เอาไว้รับแขกไง มีแขกมาจิบน้ำชงจิบน้ำชาเดินคุยกันในวัง แล้วก็มีดนตรีเล่นเป็น background นะคะ เน้นเอาไว้เพื่อเป็น background music ก็เลยจะเป็นยุคสมัยที่มีเครื่องดนตรีเกิดขึ้นมากมายค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ลักษณะการแต่งเพลงเนี่ยก็ยังเปลี่ยนแปลงไปค่ะ จากเดิมที่อาจจะเขียนเป็นโน้ตคร่าวๆ แล้วก็ไม่ได้ระบุนะว่าโน้ตนี้จะใช้เครื่องไหนเล่นเนี่ย ก็จะมีการระบุชัดเจนขึ้นนะคะ ถึงเราจะพูดถึงการเล่นดนตรีแบบเป็น background music กันมาตลอดยุคนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่ายุคนี้เขาจะทิ้งการร้องเพลงไปแบบไม่เอาฉันไม่ร้องกันเลยนะคะ เห็นได้จากที่ว่าในยุคนี้มีการร้องเพลงแบบที่เด่นมากๆเกิดขึ้นมาแบบนึงค่ะ นั่นก็คือละครโอเปร่านั่นเองนะคะ ซึ่งเอาจริงๆสมัยก่อนนะมันก็มีละครการร้องเพลงมาอยู่แล้วแหละที่เราเล่าๆกันไปเนาะ แต่ที่ผ่านมามันเป็นการร้องเพลงประกอบกับละครนะคะ ในขณะที่โอเปร่าเนี่ยแตกต่างค่ะ เพราะว่าการร้องเนี่ยจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของละครเลย แล้วก็เป็นส่วนสำคัญด้วยก็คือเป็นการบอกเล่าเนื้อเรื่องเป็นการพูดถึงอารมณ์ของตัวละครเอกประมาณนั้นค่ะ ที่สำคัญนะคะในยุคสมัยนี้ยังมีอีกสองอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็สำคัญมากๆกับดนตรีมาจนถึงปัจจุบันนี้เลย ก็คือบันไดเสียงแบบ major แล้วก็ minor นั่นเองค่ะ และในยุคสมัยนี้นะคะก็จะมีนักดนตรีเด่นๆมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิวัลดี บาร์กหรือว่าแฮนเดลค่ะ เชื่อว่าเพลงนี้หลายคนคุ้นหูกันดีนะคะ แต่อาจจะไม่รู้ว่าชื่อเพลงคือ Eine kleine Nachtmusik ซึ่งเพลงนี้จะเป็นบทเพลงแสนสดใสมีชีวิตชีวา เป็นหนึ่งในเพลงยุคคลาสสิกของโมซาร์ทที่ยอดฮิตสุดๆเลยค่ะ ในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด เนี่ยเป็นช่วงของการปฏิวัติอุตสาหกรรมค่ะทุกคนทำให้เกิดชนชั้นกลางขึ้นมานั่นเองค่ะ คนก็เลยมีทรัพย์สินมากขึ้นนะคะ พอคนเริ่มมีทรัพย์สินเริ่มมีความสบายในชีวิตมากขึ้นเนี่ยก็เลยมีเวลาที่จะหันมาสนใจศิลปะกับดนตรีมากขึ้นค่ะ พอเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ ดนตรีก็เลยกลายเป็นของที่ mass แล้วในที่สุดค่ะ คนเอาดนตรีไว้ฟังหลังเลิกงานกัน หรือว่าเอาไว้ฟังตอน hang out กันนะคะ ทีเนี้ยพอมัน mass นะคะ มันจะซับซ้อนแบบเดิมไม่ได้แล้วค่ะ จะมาให้แบบปีนบันไดฟังโอ้โหอันนี้ปวดหัวนะคะ ดังนั้นรูปแบบของดนตรีเนี่ยนะคะ มันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะทุกคนสามารถรู้ได้ว่าอันนี้ทำนองหลักนะ อันนี้ทำนองประสานฟังออกจากกันได้ชัดเจนมากๆเลย เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยุคสมัยนี้ยังเป็นยุคสมัยของการสอนดนตรีตามบ้านค่ะ เพราะว่ามือสมัครเล่นหลายๆคนเนี่ยก็รู้สึกว่าฉันอยากเล่นดนตรีเป็นน่ะจะไปเรียนยังไงนะคะ ก็เลยมีการแบบอ่ะเชิญคนมาสอนที่บ้านนี่แหละค่ะ ส่วนถ้าสมมติว่าเราพูดถึงคำว่าดนตรีคลาสสิกเนี่ยนะคะ เอาเป็นว่าเพลงของยุคนี้จะเป็นเพลงที่เราคุ้นหูกันดีที่สุดค่ะ เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ mass ไงทุกคน นักดนตรีดังๆมากมายก็จะเกิดขึ้นในยุคสมัยนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบีโธเฟน โมซาร์ทหรือว่าไฮเดนค่ะ Nocturne เป็นเพลงที่เราเลือกมาเป็นตัวแทนยุคโรแมนติก ที่เขานิยมเล่นกันในยามค่ำคืนระหว่างที่เขาพบปะสังสรรค์กันในห้องขนาดใหญ่ที่เรียกว่าซาลองค่ะ โดยภายในนั้นก็จะมีกิจกรรมที่ผู้คนจะมาพูดคุยอ่านหนังสือแล้วก็ฟังดนตรีกัน
หลังจากผ่านไปหลายร้อยปีเนี่ยนะคะ นักดนตรีก็เริ่มเกิดคำถามกันค่ะว่า เอ๊ะ เราเล่นดนตรีไปทำไมนะคะ เพราะว่าในยุคที่ผ่านมาเนี่ยเราเล่นดนตรีเพื่อรับใช้อะไรบางอย่างมาตลอด ไม่ว่าจะเป็น
รับใช้พระเจ้า รับใช้เจ้านาย หรือว่ารับจ้างก็ตามค่ะ
แล้วสำหรับตัวเราเองล่ะ ตัวเราเองหายไปไหนนะคะ นักดนตรีก็เลยเริ่มตั้งคำถามกันค่ะว่าจริง ๆ แล้วเราเล่นดนตรีไปเพื่ออะไร ดังนั้นยุคสมัยนี้นะคะ ก็เลยเป็นยุคสมัยที่นักดนตรีเนี่ยจะค้นหาตัวเองค่ะ ลักษณะของดนตรีก็เลยจะค่อนข้างหลากหลายนะคะ แต่ละคนพยายามเป็นตัวเองกันสุดขีด
ดังนั้นอาจจะจัดกรุ๊ปได้ยากนิดนึงค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะมาพูดถึงจุดเด่นของยุคนี้ อย่างแรกนะคะก็คือในยุคสมัยนี้จะเกิดอาชีพขึ้นมาอีกอาชีพหนึ่งค่ะ ก็คืออาชีพนักประพันธ์นั่นเองนะคะ เพราะว่าในยุคสมัยก่อนๆเนี่ยคนที่แต่งเพลงก็คือแต่งเองเล่นเองก็คือเป็นนักดนตรีนั่นแหละค่ะ แต่ว่าในยุคสมัยเนี้ยเขาเปลี่ยนไปแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นนักประพันธ์เฉยๆได้ ฉันแต่งเพลงเก่ง แต่งเสร็จปุ๊บฉันก็ขายเอาไปให้นักดนตรีเนี่ยเล่น
ฉันไม่จำเป็นต้องเล่นดนตรีเก่งก็ได้นะคะ
ส่วนข้อที่สองเนี่ยนะคะก็คือ
เขาเริ่มเกิดการทัวร์คอนเสิร์ตขึ้นนะคะ
คล้ายกับในยุคสมัยนี้แหละ นักดนตรีสมัยนั้นเขาก็มีการทัวร์คอนเสิร์ตเหมือนกันนะคะ
โดยคนหนึ่งที่ทำเนี่ยนะคะก็คือคุณ
ฟรานซ์ลิสนั่นเองนะคะ
ลาคาเปเนล่าเนี่ยนะคะเป็นเพลงที่เกิดจากการเรียบเรียงเพลงของพากานินีค่ะนักไวโอลิน virtuoso อีกคนนะคะโดยชื่อเพลงเนี่ยแปลว่ากระดิ่งน้อยค่ะซึ่งเขาก็จะเป็นศิลปินนักดนตรีระดับดารานะคะที่มีฝีไม้ลายมือโดดเด่นที่ภาษาดนตรีเขาจะเรียกว่า virtuoso ค่ะ
ซึ่งจริงๆคำนี้มันเกิดมาก่อนหน้านี้แล้วแหละ แต่ว่าคนที่ทำให้คำนี้มันชัดมากจริงๆ ก็คือคุณฟรานซ์ลิสนี่แหละค่ะ ซึ่งคุณฟรานซ์ลิสเนี่ยนะคะเขาก็มีการออกทัวร์เล่นดนตรีแบบเยอะมากนะคะ เขาทัวร์อยู่ประมาณ แปด ปีด้วยกันค่ะ เล่นดนตรีไปเป็นพันครั้งเลยทีเดียวนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ในยุคสมัยนี้ยังมีนักดนตรีระดับดาราแบบนี้เกิดขึ้นอีกมากมาย เรียกได้ว่าไล่ชื่อกันไม่หมดเลยนะคะ
ซึ่งแต่ละคนนะคะก็จะมีแรงบันดาลใจที่แตกต่างกันไปสุดแท้แต่แต่ละคนจะไปคิดเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นโจฮันสเตานะคะที่เขาหันไปเห็นแม่น้ำดานูบแล้วก็รู้สึกประทับใจค่ะ ก็เลยมีเพลงแบบ Blue Danube ออกมานะคะ หรือว่าเดอบูซี่นะคะที่ไปดูรูปวาด Impressionism ของโมเน่แล้วประทับใจค่ะ ก็เลยมีเพลงแบบ Whirler ออกมานะคะ นอกจากนี้ก็จะมีไชคอฟสกี้นะคะที่อ่านนิทานแล้วประทับใจก็เลยแต่งบัลเล่ Nutcracker กับ Sleeping Beauty ออกมาค่ะ จากการทัวร์คอนเสิร์ตแล้วก็การเดินทางไปตามที่ต่างๆของดารานักดนตรีเนี่ยนะคะ ก็ทำให้ดนตรีคลาสสิกเนี่ยขยายวงกว้างออกไปค่ะ ไม่ได้อยู่แค่ในยุโรปแล้วนะคะ จนกระทั่งไปถึงฝั่งอเมริกาเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นรักมินอฟนะคะ ก็เป็นนักดนตรี virtuoso คนหนึ่งที่แต่งเปียโนคอนแชร์โตที่เล่นได้ยากมากนะ แล้วก็สตราวินสกี้ค่ะ เขาเป็นเจ้าของบทเพลง The Rite of Spring นะคะ ที่เป็นเพลงแนวแบบแปลกใหม่จนถึงขั้นที่มีการจลาจลเกิดขึ้นหลังจากการแสดงรอบปฐมทัศน์ของเขาเลยค่ะ คือทั้งคู่เนี่ยเป็นชาวรัสเซียแต่ว่าได้ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะ ซึ่งก็ทำให้แนวเพลงของเขาเนี่ยตามไปด้วยค่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีจิตวิญญาณความเป็นรัสเซียอยู่อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ถึงจะไปอยู่ที่อเมริกาแล้วค่ะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงแจ๊สที่แต่งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ชื่อว่าเพลง Misty ค่ะ โดยนักดนตรีผิวดำ เอโร การ์เนอร์ ที่เราเลือกมาเป็นตัวแทนของยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ ค่ะ
ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ยนะคะ มีเทคโนโลยีใหม่เกิดขึ้นค่ะ ที่ทำให้ดนตรีเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็คือการบันทึกเสียงแล้วก็วิทยุนั่นเองค่ะ ดนตรีไม่จำเป็นต้องฟังสดอีกต่อไปนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตอนนี้เราจะต้องย้ายฝั่งนะคะ จากฝั่งยุโรปเนี่ยไปที่ฝั่งของสหรัฐอเมริกาค่ะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงทางดนตรีส่วนมากเกิดขึ้น เพราะว่าการปะทะทางวัฒนธรรมในสหรัฐอเมริกานี่แหละค่ะ เรื่องของเรื่องนะคะ ก็คือในยุคสมัยนี้เขาก็จะมีการแบ่งแยกกันระหว่างคนขาวกับคนดำค่อนข้างชัดเจนค่ะ แบบที่เรารู้กันอยู่แล้วในประวัติศาสตร์นะคะ เรื่องดนตรีก็เช่นเดียวกันเลยค่ะ คนขาวเนี่ยเอาดนตรีแบบเดิมที่ตัวเองคุ้นเคยนะคะ จากยุโรปเนี่ยมาสร้างวัฒนธรรมให้ตัวเองค่ะ เพื่อให้เห็นว่าเฮ้ยฉันเป็นคนที่มาจากยุโรปนะ ฉันมีวัฒนธรรมดนตรีแบบของฉัน เรียกว่า Europeanization นะคะ ในขณะที่คนดำเนี่ยเป็นทาสที่มาจากแอฟริกาใช่ไหม เขาก็จะเอาวัฒนธรรมแล้วก็ดนตรีของตัวเองเนี่ยมาด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ มันก็จะมีอยู่เหมือนกันค่ะ ที่คนดำเนี่ยแอบครูพักลักจำนะคะ ดนตรีแบบของคนขาวเอามาผสมกับดนตรีแบบของตัวเองค่ะ ก็จะกลายเป็นดนตรีต่างๆ มากมายนะคะ ในขณะที่คนขาวเนี่ยก็มีเหมือนกันค่ะ ที่ไปได้ยินดนตรีของคนดำแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เพราะเหมือนกันนะ ก็เลยเอามาผสมกับดนตรีแบบของตัวเองนะคะ เห็นไหมคะว่าศิลปะเนี่ยมันไร้พรมแดนค่ะทุกคนทำให้ยุคนี้เนี่ยนะคะ เกิดดนตรีขึ้นมาหลากหลายรูปแบบมากค่ะ และหลาย ๆ แบบเนี่ยนะคะ เราก็ยังคิดกันถึงทุกวันนี้นี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นแจ๊สบลูเร็กไทม์โซลฟังก์ร็อกและอื่น ๆ อีกมากมายนะคะ ก็เกิดขึ้นในยุคสมัยนี้เช่นเดียวกันค่ะ
โนอาโนอา ตัวแทนเพลงร่วมสมัยที่นักดนตรีจะต้องทั้งเล่นฟลุตทั้งร้องเพลง ทำเสียงกระซิบ และใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในการแสดง
หลังจากที่มีดนตรีประเภทใหม่ๆเกิดขึ้นมามากมายเนี่ยนะคะ แน่นอนว่ามนุษย์เราเนี่ยก็จะต้องจัดประเภทค่ะว่า เอ๊ะ อะไรเก่าๆรวมทั้งหมดที่มันก่อนยุคก่อนสมัยนี้เราจะเรียกรวมกันว่าอะไรดีนะ เขาก็เลยเรียกรวมกันว่าดนตรีคลาสสิกค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงคนเราจะไปเล่นดนตรีประเภทใหม่ๆกันแล้วมากมายเนี่ย สุดท้ายแล้วดนตรีคลาสสิกก็ยังมีคนเล่นอยู่ค่ะ และเมื่อมันยังมีคนเล่นอยู่มันยังไม่ตาย มันก็เลยต้องมีการพัฒนาการของมันนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ บอกเลยว่าดนตรีคลาสสิกเนี่ยไปไกลมากแล้วค่ะทุกคน จากเดิมที่เขาใช้เครื่องดนตรีแบบดีดสีตีเป่า สมัยนี้เขาก็พยายามจะหาแหล่งกำเนิดเสียงแบบใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเอาไฟฟ้ามาใช้หรือว่าอัดเสียงแปลกๆเอาดนตรีพื้นบ้านใส่เข้าไปค่ะ ซึ่งพอบอกว่าไฟฟ้าเนี่ยหลายคนก็คิดว่าอ้าวมันก็เครื่องดนตรีไฟฟ้าก็แค่กดๆเข้าไปเลียนเสียงเครื่องดนตรีแต่ก่อนไม่ใช่หรอ ต้องบอกว่าไม่ใช่นะคะ บางทีเขาก็เอาแบบกระแสไฟเองหรืออะไรเองเนี่ยมาสร้างเสียงแปลกๆเข้าไปในดนตรีคลาสสิกเช่นเดียวกันค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือประวัติศาสตร์ดนตรีตะวันตกที่วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอกาดอกจันใหญ่ๆเอาไว้เลยค่ะว่าเนื่องจากดนตรีเนี่ยก็เป็นศิลปะนะคะ และมันเป็นธรรมชาติของศิลปะที่มันจะแตกแขนงไปตามที่ต่างๆ ไม่มีใครหรอกค่ะมาคิดว่าวันนี้ฉันจะสร้างงานศิลปะในหมวดนี้หมวดนั้นหมวดนู้น ทุกคนก็พยายามจะสร้างอะไรแบบที่ตัวเองชอบแบบที่ต้องการจะนำเสนอ แล้วก็แบบที่เป็นตัวเองที่สุดค่ะ ดังนั้นแต่ละยุคแต่ละสมัยที่วิวเล่าไปเนี่ยนะคะ มันก็ไม่ได้แบ่งแยกกันเป๊ะๆค่ะ แบบมีใครมาขีดเส้นว่าฉันจะเปลี่ยนยุคทางดนตรีแล้วนะจึ๊บนะคะ แต่จะเป็นปีคร่าวๆนะคะ ที่ดนตรีในรูปแบบนั้นๆเนี่ยกำลังเด่นอยู่ค่ะ ซึ่งถ้าสมมติว่าใครฟังแล้วสนใจนะคะ อยากศึกษาแบบจริงจังเนี่ยก็เชิญมาได้ที่สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาที่วิวนั่งอยู่ตรงนี้นี่แหละค่ะ เพราะว่าเขาเป็นสถาบันอุดมศึกษานะคะ ที่สอนด้านดนตรีคลาสสิกโดยเฉพาะเลย แล้วจะเห็นได้จากเพลงที่วิวโชว์ไปตลอดคลิปนี่แหละว่าเขาเนี่ยมีสอนทุกยุคทุกสมัยจริงๆนะคะ ก็หวังว่าใครที่ชอบดนตรีแล้วอยากต่อยอดด้านนี้จริงๆ จะสามารถมาเรียนต่อด้านนี้กันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะวิวก็ต้องขอขอบคุณสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนามากๆจริงๆค่ะ ที่เอื้อเฟื้อทั้งสถานที่แล้วก็มาเป็นตัวอย่างให้เราด้วยนะคะ และถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เชื่อยังว่ามันจะสวยได้ไม่นานหรอก